นะครับ ของท่านรองศาสตราจารย์นะครับ
ณวัดเกิดการอุดม ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัด
วีรศักดิ์ห้าดา
เดียวค่ะปศุสัตว์จังหวัดนะคะก็หน่วยบริการทำหมันสุนัขแมวนะคะที่ฉีดวัคซีน
ปทุมธานี นายภาสกรบุญญลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนางบุษบาบุญญลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี
ท่านนายกเอกพจน์ปานแย้มนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านภาสกรบุญยรักษ์นะครับ
นำบริการของส่วนราชการระดับจังหวัด ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองหลวง ตามโครงการจัดหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข
นายสมพงษ์สุเมธาธิกุล
สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน
ขนส่งจังหวัดปทุมธานี
ธานี
จังหวัดปทุมธานี
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี
โดยมีนายอำเภอคลองหลวง
หัวหน้าส่วนราชการและหมื่นไร่
นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
การปกครองประกอบด้วยเจ็ดตำบลเจ็ดสิบเอ็ด
กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ และประชาชนอำเภอคลองหลวง ให้การต้อนรับ โดยมีส่วนราชการกว่า ห้าสิบ หน่วยงาน มาออกหน่วยให้บริการพี่น้องประชาชน และรับฟังปัญหา ทั้งยังร่วมมอบทุนอุปการะเด็กของกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
วัดพระธรรมกายที่เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะ
พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนจากกาชาดจังหวัดปทุมธานี วัดเขียนเขต พระอารามหลวง
จับค้างไว้นิดนึงครับ รอช่างภาพ
ทั้งนี้วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
สักครู่ครับผม มองกล้องทาง
ก็ได้ร่วมสนับสนุนสมทบ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองหลวง
ครับให้ให้พื้นที่ช่างภาพนิดนึง
จำนวน หนึ่งร้อย ชุด
เหล่ากาชาดและ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการจัดหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่
แม่บ้านมหาดไทยครับ เตรียม ถัดไปนะครับ
และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ขอภาพนะครับตามลำดับ
สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดปทุมธานี
เชิญครับท่านผู้แทนด้วยครับ
และเพื่อมอบเป็นสาธารณสงเคราะห์ตามแนวทางการดำเนินงานของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
แถวที่สี่ สำหรับคณะถัดไปนะครับ
และโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมค่ะ
ในฐานะของวัดพระธรรมกายที่เคยช่วยเหลือในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเดือดร้อนอะไรต่างๆเกิดขึ้นครั้งนี้วัดพระธรรมกายก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมในโครงการนี้มอบให้กับประชาชนยากจนยากไร้แล้วก็ที่ขาดแคลนแล้วก็เพื่อให้การพบปะกับประชาชนเข้าถึงประชาชนของโครงการนี้สำเร็จไปด้วยด้วยดี ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายโดยหลวงพ่อธรรมชโยท่าน ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมาตลอดวันนี้ก็จะเห็นว่าประชาชนมากันเยอะมาก แล้วก็ได้รับของด้วยความสุข สำหรับ ผมเองในฐานะของตัวแทนวัดพระธรรมกายและก็ต้องเป็นตัวเป็นคนชาวของสามรู้สึกทั้งขอบคุณและก็ปลื้มปิติใจในทั้งสองสถานะที่ได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมลักษณะนี้ ขอเป็นตัวแทนชาวคลองสามขอบคุณวัดพระธรรมกายนะครับ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของ ของลูกหลวงพ่อนะครับ ยินดีทุกครั้งนะครับ ที่วัดพระธรรมกายมีโอกาสได้ช่วยเหลือโครงการดีๆ ช่วยประชาชน ช่วยราชการ แล้วก็จะช่วยเหลือกันต่อไปเหมือนดังพี่น้องเพื่อพัฒนา คนคลองสาม คนจังหวัดปทุมธานีให้เป็นคนที่มีความสุขทั้งมีทั้งความรู้มีทั้งคุณธรรม ดูแลทั้งประชาชนพระภิกษุสงฆ์บวรทั้งหมดนะครับ